สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรา ไม่มีแพลนเหมือนเดิมครับคาดว่าจะไปที่ ราชบุรีก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางครับเราต้อง เติมพลังกันก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆครับเราเจอจุดไหนที่น่าเที่ยวนะครับถามคนในท้องถิ่นดูแล้วก็เราเจอที่เที่ยวเรา อยากเที่ยวเราก็แวะเที่ยวกันเลยครับแบบ no สน no plan ใดๆทั้งสิ้นเลยครับไปเช้าเย็นกลับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับเราก็กำลังพาทุกคนมุ่งหน้าไปที่วัดโพธิ์บัลลังก์ครับ เราก็พาทุกคนมาถึงนี่แล้วครับหน้าวัดโพธิ์บัลลังก์ครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ เราก็เข้ามาถึงวัดโพธิ์บัลลังก์กันแล้วครับทุกคนครับที่บอกว่ามีท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักจากไม้กว่าหนึ่งร้อยปีครับเป็นวัดเล็กๆครับวัดไม่ใหญ่มากครับซึ่งอยู่ใน ชุมชนที่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าที่วัดโพธิ์บัลลังก์เนี่ยมีองค์ท้าวเวสสุวรรณอย่างที่บอกอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปดูลองถามจากพระอาจารย์ดูครับ อุ้ย กัดไหมครับ แต่พุ่งมาน่ากลัวครับ พุ่งมาน่ากลัวมากเลยครับ
เห็นแต่งเห็นแต่งตัวหล่อ
อ๋อเห็นแต่งตัวแบบนี้ก็เลยไม่ได้ต้องทำให้ หน้าตาให้เป็นธรรมชาติกับคนที่นี่ครับ
ไอ้แพ็ค จะโดนเข้านะ
นมัสการครับพอดีว่าผมจะมาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่บอกอะด้านในเหรอครับ
ไฟดับพอดีครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับขออนุญาตครับพระอาจารย์ครับ
พอดีไฟดับ
พระอาจารย์บอกว่าไฟดับครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะพาทุกคนเข้ามาด้านในครับเมื่อกี้ตกใจนิดนึง ไปเพชรบุรีเราก็กลัวลิงครับมาที่นี่ก็กลัว กลัวสุนัขครับ อ๋อ เนี่ยครับทุกคนครับด้านในพระอาจารย์บอกว่าไฟดับครับแต่ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าก็พาทุกคนเข้ามาครับ นี่เลยครับด้านในนี้เลยครับที่บอกแกะสลักจากไม้กว่าหนึ่งร้อยปีน่าจะเป็นองค์นี้ครับ อยู่ด้านในเห็นไหมครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราถ่ายทำให้ทุกคนชมก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมากราบท่านอีกทีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ โอ้ด้านในด้านในมีความสวยงามครับทุกคนครับ นี่เป็น ไม้ที่แกะสลักไว้ แต่ว่าองค์จริงๆน่าจะอยู่ใน นี่เลยครับใน ตรงนี้อีกทีครับตรงนี้ก็ไหว้พระยาครุฑนั่นเองครับ ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณตัวนี้กันนิดนึงครับทุกคน
เมื่อเช้ากะว่า จะไปดีไม่ไปดีไม่แล้วรู้ว่า หรือว่าแหมพระไม่มาหรือมา
ครับทุกคนครับไหว้พระเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปในจุด ต่อไปของจังหวัดราชบุรีกันครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วัดขนอนครับที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับที่นี่เพิ่งจะผ่านเทศกาล มรดกศิลป์แผ่นดินไทยมรดก หนังใหญ่ก้าวสู่มรดกโลกครับตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมารู้จักวัดขนอนกันครับ นี่เลยครับทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชหนังใหญ่วัดขนอนครับข้างบนน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเป็นโบสถ์ให้ขึ้นไปไหว้พระได้นั่นเองครับทุกคนครับ ขอขอโทษครับพิพิธภัณฑ์นี้คืออยู่ด้านในข้างบนนี้คืออะไรครับ
นี่ค่ะตรงไป มันเป็นศูนย์เฉลิมราชย์ของรัชกาลที่เก้า
อ๋อเหรอครับก็จะเป็น มีเหมือนพิพิธภัณฑ์ที่เก็บสะสมเนี่ยแต่เราขึ้นชมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ของเก่า ได้ค่ะได้
ถ้างั้นทุกคนครับก่อนที่เราจะไป ที่พิพิธภัณฑ์กันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันก่อนครับเนาะแล้วค่อยไปในจุดต่อไปของวัดขนอนกันครับ ฝน มีผมคนเดียว ทุกคนครับเราพาทุกคนมาชม ความโบราณโบราณของคนไทยเราที่เก็บรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ครับให้คนไทยเราคนรุ่นใหม่อย่างเราได้ชมกันครับที่วัดขนอนครับ ที่โพธาราม จังหวัดราชบุรีนี่เองครับเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนนะครับเคยได้มาเที่ยวบ้างแล้วครับแต่ว่าทางช่องของเราวันนี้ได้พาทุกคนมาเก็บประสบการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันครับเพราะว่า ถ้ามาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็อาจจะเยอะครับแต่วันนี้เรามาในวันธรรมดาทั่วไปที่คนก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับความสวยงาม เป็น เรือนไม้ทั้งหลังครับเป็นโบราณนะสมัยก่อนเนาะคนที่มีบ้านไม้บ้านโบราณอย่างนี้คงจะกลัวน่าดูใช่ไหมครับทุกคน อันนี้เป็น เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่น่าจะเก็บรักษาไว้ นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ไม่ทราบอายุของปีแต่คาดว่าน่าจะนานแน่นอนครับดูจากอะไรรู้ไหมครับทุกคนนี่ดูจาก นี่ขันเงินโอ้ยขันทองเหลืองพวกนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือด้านบนครับดูด้านล่างสวยงามเหมือนกันครับ นี่กาแฟครับเดี๋ยวเราจะไป ด้านล่างกันครับแต่ว่าตอนนี้พาทุกคนเดินชมด้านบนนี้ก่อนครับอาจจะมืดนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาใช้ ไฟที่มันดูสลัวสลัว ทำให้มีมนต์ขลังหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปกันครับทุกคนครับไปจุดต่อไปของวัดขนอนครับ ครับทุกคนครับแล้วเราก็เดินมาถึงพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนกันแล้วครับ อยู่ที่ ราชบุรีของเรานี่เองครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันครับว่าพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่มีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างครับไปด้านบนกันเลยครับทุกคนครับไปเลยครับ เดี๋ยวนะขอนิดนึง เป็นลานกว้างครับด้านในก็จะไว้เก็บสะสมหนังใหญ่ที่ชำรุดแล้วนะครับแล้วก็เก็บไว้รักษาไว้ให้เราคนรุ่นหลังได้ชมกันครับ ทุกคนไม่ต้องมองอะไรดูซุ้มประตูหน้าต่างเห็นไหมครับ สีหายไปหมดแล้วครับ อีกฝั่งนึงจะเป็นใหม่ แต่ว่าอันอีกฝั่งนึงจะ เก่าและยังคงแข็งแรงอยู่ครับ นี่เราก็จะชมหนังใหญ่กันครับทุกคน โอ้โหดูดิ นี่ก็เป็นหนังใหญ่ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าด้านบนนี่เขาใช้ไฟที่มันออกแดงๆแบบนี้ครับสลัวสลัว จะสร้างบรรยากาศยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้ยนี่นี่ ดูน่ากลัว เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆครับว่าที่นี่ครับมีให้เราได้ชมเยอะแยะมากมายเลยครับนี่เห็นไหมครับ ซอยนี้ครับ ขอโทษพระ นี่เป็นหนังใหญ่ครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นเด็กนาฏศิลป์คนหนึ่งครับแต่ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเชิดหนังใหญ่ครับแล้วก็เลยอยากรู้ว่าเทคนิคการเชิดอันนี้รูปแบบน่าจะเป็นการ เป็นจอหนังนะครับเปรียบเทียบเหมือนเป็นจอหนังมีไฟอยู่ด้านในแล้วก็เอาตัวหนังใหญ่ที่แกะสลักจากหนังครับก็คือโบราณเขาก็บอกว่าจากหนังวัวหนังควายที่ตายแล้วนะครับแต่ยุคสมัยมันก็คงจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับก็คงจะมีการประยุกต์ ไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้แต่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เก็บและสะสมไว้ให้เราได้ชมกันอยู่ถึงปัจจุบันนี้ครับ หนังใหญ่สมเด็จพระคณิษฐาครับ
ด้านล่างมีไว้สำหรับ
สมเด็จพระเทพนั่นเองครับทรงอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราได้ชมกันจนถึงปัจจุบันนี้ครับทุกคนครับมีหลายจุดครับเดินชมไปเรื่อยๆครับ
ข้างเป็นหรือไม่ หนังใหญ่สองคณะ
จริงๆแล้วไม่ได้ทึ่งหนังใหญ่เท่าไหร่ครับทึ่งตรงเป็น
ร้อยตัว โดยใช้พื้นที่
เรือนไม้ที่เป็นไม้โบราณเห็นไหมครับ
แปดปี
ทึ่งตรงนี้ครับว่ารักษาแล้วก็เก็บไว้จนถึงรุ่นพวกเราครับยังได้พบได้ได้เข้ามาชมได้เห็นถึงความโบราณ
สองตัว
ของที่นี่ครับ
สี
เห็นไหมฮะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีครับเพื่อให้
หนังวัด
พวกเราได้มาเดินชมกันนะครับ
ทำด้วยหนังเสือทั้งหมด
แล้วก็เวลาเดินจะมีการบรรยายไปเรื่อยๆให้เราได้ฟังครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้นกำเนิดของหนังใหญ่เป็นมาอย่างไรครับแต่ที่นี่ก็จะมี
เที่ยว นั่ง
การบรรยายนะครับเป็นเสียงตามสายครับบรรยายให้เราได้ฟังไปเรื่อยๆครับ
แร้
ถึงต้นกำเนิดของหนังใหญ่นั่นเองครับ
ก่อนเข้าเฝ้า
ดูดิทุกคนเห็นไหมครับ
หนังพเนจรหรือหนังเดิน
สิ่งเหล่านี้
สูงประมาณ หนึ่งจุดห้าเมตร
ดูว่าเก่าแก่แค่ไหนดูตรงนี้ครับ
หน้าเซี่ยวท่าเดิน มีทั้งท่ามนุษย์
ดูตรงนี้ครับชำรุดหมดแล้วครับ
ลิง ถ้าเป็นมนุษย์มักสลักเป็นท่าย่อง
อันนี้เป็น น่าจะเป็นพระนารายณ์ครับ
หนังแรกหรือหนังหอก มีขนาดสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เป็นหนังภาพเดี่ยว หน้าเซี่ยว แสดงท่าหอก
ตรงนี้ดูทุกคนดูนี่
ขาข้างหนึ่งคล้ายท่าละคร
เห็นปะ มันขาดหมดแล้วอ่ะ
หนังเมือง
ยังเก็บไว้ครับอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วครับอาจจะเก็บอนุรักษ์ไว้ให้เราได้ชมครับ
มีขนาดสูงประมาณสอง เป็นหนัง ภาพเดี่ยว หรือหลายตัวก็ได้ แต่ต้องประกอบด้วยภาพปราสาท ราชวัง หรืออาคาร ซึ่งตัวละครในเรื่องจะนั่งหรืออยู่ในอิริยาบถต่างๆ เช่นภาพทศกัณฐ์นั่งเมือง หรือภาพหนุมานลงนางสุสมาลี หนังจับหรือหนังรบ แสดงภาพตัวละครตั้งแต่สองตัวขึ้นไป อยู่ในท่าที่รบกัน หรืออยู่ในท่าที่พลิกแพลงต่างๆ อาทิ หนังลิงขาวกับลิงดำรบกัน หรือหนุมานไล่จับนางเบญจกรรณเป็นต้น
ทำเป็นห้องครับ ทำกั้นเป็นห้องห้องห้องแต่ละห้องให้เราได้ชม
หนัง
อันนี้ก็ผู้
ภาพตัวละคร
สานต่อครับ ลมหายใจของหนังใหญ่วัดขนอนนั่นเองครับ ก็คือเนี่ยครับที่เขาบอกว่าเห็นไหมครับ
มา
หนังใหญ่วัดขนอนครับ เป็นคณะหนังใหญ่ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงของวัดขนอนครับ มีอายุประมาณกว่า สองร้อย ปีครับ
คนในกองทัพ
โดยมีท่านพระครูศรัทธาสุนทรครับ ชาวบ้านเรียก
หนังในตัวละคร
หลวงปู่กล่อมครับอดีตเจ้าอาวาสวัดขนอน
นั่งในราชรถ องครักษ์
เกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ
หนังจากตัว
มรณภาพเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครับ เป็น
มีจากการเคลื่อนไหวตัวละคร
ผู้ริเริ่มสร้างหนังใหญ่ขึ้นครับ
ในหนังตะลุง หรือการแสดงทำนองต่างๆแต่เน้นความงามและความ
เห็นไหมครับ นี่เลยครับ หลวงปู่กล่อมครับ
เนื้อเรื่องเรื่องงำอันเป็นไปตามวางตัวหนังของสัตว์ประหลาด
อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้สืบสานลมหายใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองครับ การแสดงหนังใหญ่ได้
การเต้นโขน
หยุดไปเพราะสภาสภาวะบ้านเมืองครับ ไม่มีใครดูแลรักษาตัวหนังใหญ่ครับ ตัวหนังใหญ่ถูกทิ้งอยู่กับพื้นดินใต้ถุนกุฏิครับ จนกระทั่งเมื่อสงครามเลิกแล้วนะครับ ชาวบ้านมาพบแล้วก็ขอบันทึกภาพเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี้นี่ตัวอย่างการเชิดหนังใหญ่ครับ
ส่วนจินจอยซ้ายขวาใช้ผ้าหนากว่า
นี่ครับ อันนี้สำหรับคนที่อนุรักษ์ครับ
ผ้าส่วนราวจะเป็นตัวกรองแสง
ขอบคุณครูบาอาจารย์ครับที่เก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราได้
จะยกตัวหนังออกมาใช้หน้า ที่ภาพไม่พอจะปรากฏลวดลาย
ชมกันจนถึงปัจจุบันครับ เดี๋ยวเราไปในจุดต่อไปของวัดขนอนครับ
หรือหยอก
เราก็ลงมาจากด้านบนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่า ตรงนี้ครับเป็นนิทรรศการองค์ความรู้หนังใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรงนี้แล้วก็ กินกาแฟทางวัดกันนิดหนึ่งครับ นี่อันนี้ด้านล่างครับ เมื่อกี้เราอยู่ด้านบนเนาะเราลงมาด้านล่างแล้วครับ ก็จะเห็นถึงการเชิด หนังของประเทศเพื่อนบ้านเราครับรวมๆอันนี้ประเทศอินโดนีเซียครับเห็นไหมครับ การเชิดหนังใหญ่ของประเทศอินโดนีเซีย นะครับ อันนี้ของวัดขนอนเราเองครับ นี่ของวัดขนอน ของไทยเป็นแบบนี้ครับ ประเทศอินโดนีเซีย อันนี้ก็สมเด็จพระคณิษฐาครับองค์สมเด็จพระเทพนะครับได้ อุปถัมภ์มรดก ไทยไว้ให้เราได้ชมจนถึงปัจจุบันนี้ครับองค์กรมสมเด็จพระเทพนั่นเองครับได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยนะครับเมื่อกี้ที่เราเข้ามาตอนแรกเห็นไหมครับไปถ่ายทุกคนชมนั่นคือได้รับจากยูเนสโกเลยครับได้รับรางวัลจากยูเนสโกอันนี้การเชิดหนังใหญ่ของประเทศอินเดีย นี่ครับ รูปแบบเห็นไหมฮะ อันนี้ของประเทศไทยเราเหมือนกันอยู่ที่หนังใหญ่วัดสว่าง อารมณ์ครับวัดสว่างอารมณ์ก็มีหนังใหญ่ด้วยนะทุกคน นี่เป็นตัวอย่างหนังใหญ่ครับ อันนี้ประเทศอินเดียอีกเหมือนกันครับ จริงๆแล้วมีไม่กี่ประเทศนะครับที่มีพวกตัวหนังเนี่ยนะครับได้ได้เราได้เห็นในโซนเอเชียของเราครับอันนี้ก็หนังใหญ่บ้านดอนครับหนังใหญ่ของบ้านดอนครับ นี้ อยู่ที่ หมู่สี่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองครับจังหวัดระยองนั่นเองครับอยู่ที่นี่ บ้านดอนนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับทุกคน อันนี้ประเทศอินโดนีเซียที่ได้มาก็คืออยู่ประเทศอินโดนีเซีย เดี๋ยวเราไปในจุดต่อไปครับเดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันก่อนครับ อ่าอันนี้เป็น หนังใหญ่กาแฟสดครับตรงนี้ครับเมื่อเรามาในวัดครับอยู่บนชมพิพิธภัณฑ์ด้านบนเสร็จแล้วนะครับเราลงมากินกาแฟบุญกันครับ ด้านล่างครับก็จะมีจัดไว้ในรูปแบบของวัดครับเห็นไหมครับเยอะแยะมากมายเลยครับ มีพี่เขาดูแลอยู่ครับ เปิดใช่ไหมครับ อ่า black coffee ไม่หวานครับ ไม่ใส่น้ำตาลด้านในก็จะเป็น ขายพวกของที่ระลึกครับเช่นพวกเสื้อที่สกรีน นะครับที่ทำเป็นหนังใหญ่แล้วครับเอามาสกรีนลงเสื้อไว้ให้พวกเราได้ ได้ ได้มา อุดหนุนกันนั่นเองครับทุกคนครับที่นี่ครับแล้วก็ร้านกาแฟ ของทางวัดครับมาถึงก็ชมด้านบนเสร็จแล้วลงมาด้านล่างมาอุดหนุนกาแฟของทางวัดกันได้ครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วกินกาแฟแป๊บหนึ่งไปในจุดต่อไปกันครับ แวะกินกาแฟของวัดครับทุกคน แต่งตัวเข้าชุดเข้าธีมไหมธีมรักชาติเห็นไหมทุกคน ธีมรักชาติครับวันนี้ครับเสื้อหมวก นี้รักชาติน่าดูครับ เดี๋ยวไปในจุดต่อไปกันครับทุกคน ครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่ โพธารามราชบุรีครับก็คือวัดคงคารามครับทุกคน วัดนี้นะครับมีโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณครับซึ่งคนในย่านนี้ครับแนะนำเราก็เลยพาทุกคนมาไหว้พระกันตรงนี้ครับด้วยวันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราไม่มีแพลนที่จะไปที่ไหนครับมีคนแนะนำว่าวัด คงคารามนี่มีโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ครับเราก็เลยพาทุกคนมาที่วัดนี้กันครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับไปไหว้พระในโบสถ์กันครับ คือเป็นโบสถ์โบราณจริงๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเท่าที่มองเห็นเห็นไหมครับทุกคนครับ ความเก่าแก่เห็นไหมครับ น่าจะอายุน่าจะประมาณสองร้อยปีได้แล้วนะครับทุกคนว่าไหม ครับเดี๋ยวเราไปด้านในกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อพุทธประสิทธิเม เดี๋ยวเราไหว้พระตรงจุดนี้นิดนึงครับ ครับไหว้พระเสร็จแล้วเราไปในจุดต่อไปครับก็คือพระอุโบสถเก่าแก่ของวัดคงคารามครับ ครับเดี๋ยวเรา เข้าไป ไหว้พระด้านในกันครับทุกคน คนดู เจดีย์นี่ซึ่งเป็นความเก่าแก่ครับที่ยังคงเห็น รูป ทรงเดิมๆอยู่จนถึงปัจจุบันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระด้านในกันครับ โอ้โหเก่าไม่เก่าทุกคนดูดิ มันเก่ามากอะ มาตั้งแต่เช้าครับแต่ฝนไม่ตก บ่ายมาฝนตกเป็นเรื่องปกติ เหมือนจะชินแต่ก็ไม่ชิน นี่ไหมครับ มันเป็นเจดีย์เก่าล้อมรอบครับแล้วก็พื้นก็จะลงต่ำลงไปครับถนนจะสูงขึ้นมาเห็นไหมครับผมว่าถ้าฝนตกหนักๆตรงนี้ก็เป็น เหมือนทางวัดได้ทำให้เป็นช่องน้ำไหลนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไหว้พระตรงจุดนี้ครับเป็นโบสถ์โบราณจริงๆเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับทุกคนครับ ไปกันครับไปไหว้พระด้านในกันครับ อาจจะขออนุญาตขึ้นไปถอดไว้ด้านบนเพราะว่าเอ๊ะประตูเปิดไว้แต่ว่ามีนกมีอะไรมา ในนี้เยอะแยะเลยครับเดี๋ยว ถอดตรงนี้ครับ ว้าว ความเก่าแก่ครับทุกคนดูดูตรงนี้ครับ ว่าเก่าไม่เก่าทุกคนดูจากตรงนี้ได้ครับ ประตูเป็นไม้แกะสลักเป็นรูป ดอกไม้ไว้สวยงามเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างเลยครับซ้ายขวาเลยครับ เปิดประตูเข้าไป ว้าวทุกคนอึ้งอ่ะ เข้ามาต้องอึ้งครับเพราะว่าด้านใน ยังคงความเก่าแก่ไว้ครับ ไม่มีการ บูรณะใดๆให้มันเกิดขึ้นครับให้คงรูปแบบเดิมๆด้านในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปครับ อ่า โอ้ดูพื้นนู้นดูดิ ด้านบนดูดิ เห็นไหมครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังครับ คือมันโบราณจริงๆด้านในจะมืดนิดนึงครับทุกคนเพราะว่าคือเป็นโบสถ์เก่าอาจจะไม่มีมีไฟครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดได้ครับ หน้าต่าง ทุกคนให้ดูตรงหน้าต่างนะ เห็นไหมครับ ภาพจิตรกรรมเห็นไหมครับ ไม่เหลือแล้วครับเห็นแค่ขอบตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไหว้พระกันด้านในครับครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสามสถานที่เที่ยวของเราวันนี้ครับจุดแรกที่เราพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญกันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีวันนี้ครับก็คือที่วัดโพธิ์บัลลังก์นั่นเองครับพาทุกคนมาสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ทราบว่ามีอายุกว่าร้อยปีกันเลยทีเดียวครับส่วนจุดที่สองครับก็คือพาทุกคนมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนนั่นเองครับซึ่งเป็นศิลปะทางวัฒนธรรมไทยครับและได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยอีกด้วยครับเป็นการแสดงที่รวมถึงศิลปะที่ทรงคุณค่าไว้หลายแขนงครับทางด้านของศิลปะการออกแบบลวดลายไทยเชิงจิตรกรรมครับที่มีความวิจิตรบรรจงครับผสมกับช่างฝีมือแกะสลักที่ประณีตครับและนำนาฏศิลป์ไทยครับทำการเชิดหนังใหญ่ในการแสดงหนังใหญ่จึงมีคุณค่าทางศิลปะเป็นอย่างมากครับและแสดงถึงอัจฉริยภาพของบรรพบุรุษของไทยเราได้เป็นอย่างดีเลยครับทุกคนนะครับและจุดสุดท้ายวันนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับกันนะครับเราพาทุกคนแวะกันที่วัดคงคารามนั่นเองครับเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังอีกแล้วครับที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียวครับเป็นภาพที่สวยงามและประณีตจากช่างฝีมือชั้นสูงครับซึ่งหาชมได้ยากมากๆครับในปัจจุบันนี้นะครับและก็วัดนี้นะครับเหมือนจะเป็นแหล่งศึกษางานทางด้านนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะมีจิตรกรทั้งหลายครับต่างมาศึกษาและคัดลอกต้นฉบับจากที่นี่เป็นอันดับแรกๆกันเลยทีเดียวครับ ทุกคนครับเรามาถึงช่วงท้ายของทริปนี้กันอีกแล้วครับถ้าทุกคนชอบทริปโพธารามราชบุรีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ